วันนี้นะครับผมเตรียมมา ห้าพันห้าร้อย เพชรนะ คือผมไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ไปเจอพี่คนหนึ่งอ่ะเม้นบอกว่าอยากให้แข่ง P เก้าสิบ กันนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยอะไรมันจะพอดีขนาดนี้ครับ เกมอัปเดตมาใหม่มี P เก้าสิบ มานะครับ ใครอยากให้ผมจัด skin นี้กดใจให้ถึง หนึ่งพัน ใจด้วยครับ กดใจกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ใจกันด้วยครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอาของกระจอกสองอันนี้ออกไปนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าเกมเขาจะใส่มาทำคือคือเขาจะใส่มากินเพชรเราทำไมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยอันดีๆกว่านี้ไม่มีแล้วหรอกครับแอดมินนี่ก็จะเป็นจักรกลกายพันธุ์นะครับ ช่วงเนี้ยโอ้โหนึกว่าทรานฟอร์เมอร์ แล้วก็มี skin ผู้สาวมาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกล่องกระล็อกกระแลกนะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจนะ เป้าหมายเราคือ P เก้าสิบ มาใหม่นะครับ เริ่มไปเลยครับ เราจะเหมาหรือเปล่า ซึ่งปกติของ Free Fire เกมเกลือแห่งปีนะครับ พอๆกับ อาร์ โอ วี เลย น่าจะได้เหมานะว่านี่ผมว่าจะไปเล่น อาร์ โอ วี ด้วยนะครับ รอติดตามละกัน ช่วงนี้ไม่ได้ stream ไม่ได้ทำคลิปเลยไง อาจจะมาเล่น อาร์ โอ วี นะ คือคือผมเบื่อ Free Fire อะครับ เบื่อแบบปักธงอะไรเงี้ยครับ ไปสองเกมนี้ก็เกลือพอๆกันแหละเออเรานั้นน่าจะได้เหมาหมดนะครับ พี่ๆทุกคนให้เราเปิดไปด้วยเนี่ยมา วันนี้แหละครับ ผมจะเอา P เก้าสิบ มาใหม่นี่แหละครับ ไปแบบทำคลิปอะมา มันได้เหมาอยู่แล้วไหมเฮ้ย เฮ้ย วันนี้ผมไม่เหมาครับทุกคน ผมไม่เหมาว่า ดีจีครับ ผู้สาวผมไม่อยากได้ ในที่สุดวันนี้ผมไม่ต้องเหมาตู้ ให้จริงเหรอวะ ให้จริงเหรอครับ ตอนเนี้ยครับ เผื่อใครแบบอยากหนีดวงเกลือ Free Fire ไปเล่น Roblox Blox Fruits Toilet Tower อะไรพวกนี้นะครับ ก็ร้าน ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop โอ้ P เก้าสิบ มาใหม่ว่าไม่ได้เหมานะครับ ไม่ได้เหมานะครับ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย อะไร อะไร โอ้ เลอะเทอะจัดอะไรมีปีก อันนี้อย่างอะไรครับทำท่าอะไรของคุณครับ ขอไปใส่ skin P เก้าสิบ ก่อนละกัน นี่ครับทุกคน stack เจาะเกราะสองระยะหนึ่งลด magazine ลงนะครับ ถ้าถามตรงๆนะ ผมคิดว่าไม่ค่อยดีครับ ถ้าผมมองแล้วนะ ไม่ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า P เก้าสิบ อ่ะ คือจากประสบการณ์การเล่นของผมมาไง magazine มันหมดไวนะครับ มันลั่นไวมาก P เก้าสิบ อ่ะ แล้ว skin เนี้ยลด magazine ลง โอ้โห แต่ว่าได้เจาะเกราะมากับระยะเพิ่ม ก็ต้องเอาไปเล่นในเกมดูครับ มันลั่นไวอยู่แล้วแหละ นี่นะครับ ตอนถือประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมลองเอาไปลง rank ดูนะครับทุกคน หนึ่งสองแบบเฟี้ยวๆอะครับ ไปคนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ P เก้าสิบเราเฮ้ย ดึงหัวง่ายไปไหม ดึงหัวง่ายไปไหมพี่ ดึงหัวง่ายไปไหมพี่ โอ้ย ดึงหัวง่ายไปไหมพี่ โอ้แป๊บเดียวสองร้อยนะเนี่ยแป๊บเดียวสองร้อยนะถือว่า skin เอาเรื่องนะผมว่า skin เอาเรื่องนะทุกคนครับเราต้องไปหาในเกมเล่นให้ได้แล้วแหละครับ skin เนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ถ้าดี ไปจัดตามไปสุ่มตามผมได้ครับไก่ตันตึงมากขอบคุณครับฝากทุกคนด้วยครับเป็นสปอนเซอร์ผมเองครับผมเลยมีตังเติมเพชร Free Fire ไก่ตันจากร้าน ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop มาพร้อมกับสักราวาคือเขาเลิกเห่อแล้วครับสักราวานะ ลงมาก็ได้ P เก้าสิบเลยไงเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนั่นไงเจอละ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  เจอละเจอละพ่อหนุ่ม นี่ครับระยะไกลระยะไกลเก้าสิบไปดิเจอระยะไกล P เก้าสิบผมเก้าสิบไปดิเออ เรียบร้อยครับแตกหนึ่งเป็นไง P เก้าสิบ สองร้อยเมตรโคตรเวอร์ P เก้าสิบ สองร้อยเมตรอะครับคนดูครับ
ของหน่อย
มาเจอได้ครับเจอได้ครับพ่อหนุ่มคนนี้มาเลยครับพี่คนนี้มาครับอยากเจอผมก็มาถ้าพี่อยากเจอผมพี่ก็มา โอ้อะไรวะวิ่งไปละ โอ้ยเฮ้ยมันสวนเราเข้าหัวโอ้โห ตื่นเต้นไปหน่อยตื่นเต้นไปหน่อยครับ คือคือผมเพิ่งแหกขี้ตาตื่นมาเล่นไงไงแม่แม่บอกให้ผมไปซื้อของนะเนี่ยแต่ผมไม่ไปนะเข้าห้องมาเล่นเกมก่อนเลยผมขอฝึกก่อนนะผมขอฝึกก่อนผมขอฝึกก่อน สวัสดีครับพวกไก่สนามทั้งหลายห้ามแพ้นะเราตาเนี้ย วัดเข้ามาเลยไง ดาวหนึ่งไง มีตัวด้านบนไง
First blood.
มีตัวด้านบนไง มีตัวด้านบนไงมีตัวเฮ้ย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 แล้วทีมผมคือพวกคุณจะไปดาวกันหมดเพื่อ โอ้ไม่อยากซุ่มไก่แรงไก่สนามกัน ดาวหนึ่งนะ
Double kill.
เออผมแบกผมแบกผมแบก นี่ P เก้าสิบเรามาละตานี้แหละได้โชว์ของแล้วนะครับทุกคนเราต้องใจเย็นหน่อย นะมูหัวตะบอกให้ใจเย็นมีตัวอ้อมมีตัวอ้อมมีตัวอ้อม
First blood.
ขอบคุณนะ
เอาดีมันเหลือสองตัวเนี่ยตัวกล่องเนี้ยมันจะมันจะรอดมันจะรอดเหรอวะ สวยครับคุณคิดว่า skin คุณจะดีกว่าผมเหรอ คุณคิดว่า skin คุณจะดีกว่าผมเหรอครับ skin ผมสายเติมเลยนะของผม item ผมสายเติมเลยนะครับ เรียบร้อยก่อแตก เรียบร้อยมันก็ต้องเสร็จใครเสร็จราชานมผงอยู่แล้วครับอันดับหนึ่งภาคอีสานน่ะยังไงให้โดนเป็นไงเป็นไงใครได้คิวผมเจาะเกาะด้วยอะครับเกาะแตกตึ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 กอืมมาแต่ตาเนี้ยผมดันเลยละกัน ซ้ำเป็นหนึ่ง
First blood.
มาไหม มาเอ้ยเอ้ยมึงเกินไปมึงเกินไป อุ้ยเหลือตัวเดียวสวย
Double kill.
ไม่เสียสละดาวชัยชนะไม่เกิด จริงๆเราใจร้อนไปครับทุกคนครับธรรมดาแหละครับ วัยรุ่นต้องใจร้อนนะถ้าใครเล่นแบบใจเย็นๆเนี่ยไม่ไม่ถือว่าไม่ใช่วัยรุ่นนะครับต้องเล่นแบบใจร้อนๆหน่อยครับถึงจะวัยรุ่น ดาวหนึ่งแค่นั้นแหละอย่าลอง ทีนี้อย่าร้องนะ ยิงดาวอย่าร้องนะ
First blood.
เอออู้บักกะดีอีกแล้วบักกะดีอีกแล้วบักกะดีอีกแล้วทีนี้อย่าร้องนะยิงดาวอย่าร้องนะ
First blood.
อู้บักกะดีอีกแล้วบักกะดีอีกแล้วบักกะดีอีกแล้ว สวย เว้ยเอาดิพ่อหนุ่มคนนี้ว่ายังไง สวยเพื่อนมันต้องอย่างนี้ดิวะให้เหมาะกับที่ผมปั้นมาหน่อยอู้บักกะดีอีกแล้วบักกะดีอีกแล้วบักกะดีอีกแล้ว ถือว่าเราได้โชว์ของอยู่นะคนดูครับผมต้องได้ เอ็ม วี พี ผมต้องได้ เอ็ม วี พี ตาเนี้ยจะมีใครมาแย่ง เอ็ม วี พี ของผมไม่ได้ เออ ดาวหนึ่งครับผมรออะไรล่ะเพื่อนรัก โอ้สเต็ป P เก้าสิบ ผมยังเอามันไม่ลงอ่ะใครจะเอาครับทุกคนครับมันเกินไปว่ะกระทะอะไรด้วยนี่กอสียังแตกโอ้ยทีม ว่าแล้วว่าแล้ว sniper มันมา sniper มันโอ้ไอ้บักเดิมมึง hack ละมึงโปร stream ละบักเดิมเลยไม่เคยมีคนอื่นครับโอ้ เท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 โอ้เทจัด โอ้ย โอ้ยแม่นด้วยว่ะเพื่อนเราเพื่อนเราแม่นด้วยว่ะโอ้ย สไนคู่นะเพื่อนเราอะ
えええええええ。
งูกูตายวง เรียบร้อยต้องพ่อหนุ่มคนนี้จริงๆครับแตกวง